ภาคเจ็ด ซึ่งท่าน ก็ดำรงตำแหน่งเป็น
ถ้า ในปี สองพันห้าร้อย ถ้ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราจะเห็นว่ากกต.เองนั้นมี อำนาจหน้าที่ใบเหลืองใบแดงก่อนประกาศผลการเลือกตั้งทั้งหมดก่อนทั้งก่อนและหลังประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ที่มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญบางมาตราไปบางหมวดไปนะครับก็มีประเด็นว่า คณะกรรมการเลือกตั้งนั้นจะยังคงมีอำนาจหน้าที่ ยังคงมีอำนาจหน้าที่ในการ ควบคุมการเลือกตั้ง เหมือนเช่นที่เคยปฏิบัติมาตามรัฐธรรมนูญห้าสิบของ ของการทำสำนวนสืบสวนสอบสวนนะครับจาก นอกจากกรณีการยื่นคำร้องแล้วนะครับเป็นกรณีที่คณะทำสำนวนก็คือ การเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนนั้นนะครับ เรามีระเบียบ คณะกรรมการการเลือกตั้งว่า สถานภาพของ พนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นที่ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนนั้น เราไม่มีสถานภาพการเมืองการเลือกตั้งนั้นเป็นคดีการเมืองผู้ที่ถูกร้องถูกคัดค้านนั้น จังหวัดนั้น เรา มีอัตรากำลังไม่มากนักนะครับบางจังหวัดก็มีเพียงสามท่านหรือหรือสี่ท่านห้าท่านเราใช้ แล้วเราเราไม่สามารถที่จะไปบอกว่าท่านต้อง ท่านต้องว่าอย่างนั้นท่านต้องว่าอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นคำพิพากษาของศาลฎีกาตกลงมาแล้วเนี่ย ศาลท่านยึดแนวคำพิพากษาศาลฎีกา
ก่อนจะเริ่มวาระการประชุมก็ขอแนะนำ วิทยากรที่อยู่ทางซ้ายมือผมก่อนนะครับถ้ามาจากทางศาลยุติธรรม คือท่านเองกับผมนี่ ก็เคยทำงานร่วมกันที่ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดนะ สมัยผมเป็นผู้พิพากษาอาวุโสที่ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด ท่านเป็นประธานศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดเป็นผู้บังคับบัญชา แล้วก็เคยเป็นวิทยากรร่วมกัน ในหลักสูตรอบรมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลอยู่สองรุ่น ท่านเป็นคนเก่งและก็มีความรู้ความสามารถ ตอนมาอยู่ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดก็พัฒนาด้านเทคโนโลยี ในการดำเนินคดีในศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดไปมากพอสมควรนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อทางราชการ ท่านเองท่านจบนิติศาสตร์บัณฑิต เนติบัณฑิตไทย รุ่นที่ ยี่สิบแปด หลักสูตรกระบวนการยุติธรรมสำหรับผู้บริหารระดับสูงบยศรุ่นที่ สิบสาม หลักสูตรวิทยาการตลาดทุนวตทรุ่นที่ สิบสาม ประกาศนียบัตร กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ประวัติการทำงานที่สำคัญของท่านก็ ท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดปัตตานี ผู้พิพากษาศาลจังหวัดอุดรธานี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสวรรคโลก ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์ รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคสาม รองประธานศาลอุทธรณ์ ผู้พิพากษาศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งประธานแผนกเลือกตั้งในศาลฎีกา ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำศาลฎีกา และที่สำคัญคือท่านเป็นกรรมการ บริหารศาลยุติธรรมในผู้ทรงคุณวุฒิในศาลฎีกาด้วย ซึ่งได้รับเลือกตั้งจากผู้พิพากษาทุกชั้นศาลทั่วประเทศครับ มาดูแลด้านงบประมาณด้านกรอบต่างกำลังของศาลยุติธรรมเรา ของผู้พิพากษาทั้งหมดในภาพรวม ผมขอแนะนำท่านอาจารย์ธนสิทธิ์นิกำแหงครับ สำหรับอีกท่านหนึ่งท่านอยู่ทางขวามือของผมนะครับ จากสำนักงานการเลือกตั้งคงรู้จักท่านดีอยู่แล้วครับ ฝ่ายศาลอาจจะยังไม่ไม่คุ้นเคยกัน ท่าน จบนิติศาสตร์บัณฑิตครับ เนติบัณฑิตรุ่นที่สามสิบหก รัฐรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตมหาบัณฑิต ประวัติการทำงานที่สำคัญก็เป็นนิติกรแปดว สำนักนายกรัฐมนตรี ก่อนจะมาอยู่ที่กรรมการการเลือกตั้ง มาเป็นรองผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและคดี สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการสำนักสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยสามและสี่ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ด้านกิจการสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัย มาทำงานอยู่ด้านที่ผมดูแลอยู่นะครับ ท่านดุษฎีพรสุขสวัสดิ์นะครับ ก็เพื่อความรวดเร็วผมขออนุญาตไปไปตามวาระการประชุมเลยนะครับ วาระแรกก็คงเป็นปัญหา อุปสรรคในด้านสืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวน ของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งครับ เรามีปัญหาในหลายๆด้านด้วยกัน ด้านกฎหมาย เราไม่มีอำนาจที่จะออกหมายเรียก หมายจับหรือหมายค้น ไม่มีกฎหมายคุ้มครองพยานใดทั้งสิ้นนะครับ การจะสอบพยานทั้งฝ่ายผู้ถูกกล่าวหา ทั้งฝ่ายพยานประกอบเนี่ย เป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง ก็ ภาพต่างๆที่เราจะให้ท่านดูเนี่ย ทางศาลคงจะได้เข้าใจ ได้ รู้ถึงปัญหาต่างๆที่เราเกิดขึ้นในการทำงานนะครับ ผมขอท่านรองสุตรีเชิญนะครับ
ครับก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ สำหรับ การแถลงข่าว ชั่วโมงนี้นะครับเป็น สืบเนื่องจากเมื่อเช้า ที่เรามีการประชุม ร่วมกันกับ ทาง ประธานแผนกคดีเลือกตั้งในศาลฎีกาประธานแผนกคดีเลือกตั้งในศาลอุทธรณ์แล้วก็ผู้พิพากษาในศาลฎีกาในศาลอุทธรณ์ นะครับในการประชุม วันนี้นะครับ ท่านบุญส่งน้อยโสพล กรรมการการเลือกตั้ง เป็นประธานในการประชุม อยากจะเรียนว่า วัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะนำข้อสังเกตและข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆ เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาระบบงานสืบสวนสอบสวน และการดำเนินคดีเลือกตั้งของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำให้การควบคุมการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมนะ ให้ได้คนดีเข้ามาทำงานทางการเมืองต่อไปนะครับ ผลการ ประชุมในวันนี้นะครับตามที่เราได้ประชุมกันมีกรอบการประชุมในประเด็นสำคัญที่จะเรียนสื่อมวลชนทางนี้คือประเด็นที่หนึ่ง เรื่อง ระบบงานสืบสวนสอบสวนของ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แต่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองเห็นว่า ในการนำ คดีไป สู่ศาล ในการพิจารณาคดีเลือกตั้งนั้นนะครับ สำนักงานเสนอขอให้ใช้สำนักสำนวนสืบสวนสอบสวนของคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นหลักในการพิจารณาคดีในชั้นศาล ครับ ที่ประชุมมีความเห็นว่า หากจะใช้สำนวนของคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นหลักในการพิจารณาคดีในชั้นศาลนั้น ครับโดยหลักการแล้วครับ สามารถที่จะใช้ สำนวนของคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นหลัก ได้นะครับเช่นเดียวกับสำนวนของ ในคดีของปปช ครับแต่อย่างไรก็ตามนะคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องไปทำการปรับปรุง กระบวนการตามระเบียบสืบสวนสอบสวนนะให้ มีความเป็นสากล มากยิ่งขึ้นนะครับเช่น ในการทำการสอบสวนนั้นนะควรจะต้องทำการสอบสวนในรูปขององค์คณะ ครับแล้วก็พัฒนาระบบ การสอบสวนโดยการรวบรวมพยานนั้นนะควรให้มีการบันทึกภาพและเสียง ของพยาน นะ ไว้ด้วย ในประเด็นเรื่องของการให้โอกาสกับผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงแสดงข้อเท็จจริงแก้ข้อกล่าวหานั้นนะก็ควรให้มี ทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมายที่มีส่วนร่วมในการ แก้ต่างคดีนะครับเข้ามา ในชั้นของการสอบสวนของคณะสอบสวนด้วยครับซึ่งความจริงทุกวันนี้เรามีระบบให้ ทนายความเข้ามานั่งฟังได้นะแต่ให้นั่งฟัง ในชั้นแจ้งข้อกล่าวหาอย่างเดียว อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ที่เราขอไปคือประเด็นเรื่องของ อำนาจในการออกหมายเรียกหมายจับหมายค้นของพนักงานสืบสวนสอบสวน ประเด็นนี้นะครับที่ประชุมเห็นว่า ควรได้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นสามารถที่จะมอบอำนาจในเรื่องของการออกหมายเรียก ให้กับผู้ที่ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวน ในคดีเลือกตั้งคือพนักงานสอบสวนนั้นมีอำนาจในเรื่องของการออกหมายเรียกได้นะครับ สำหรับกรณีหมายจับกับหมายค้นนั้น ที่ประชุมเห็นว่าเป็น อำนาจของศาล เป็นอำนาจของศาลโดยเฉพาะครับ อย่างไรก็ตาม การที่จะให้พนักงานสอบสวนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีอำนาจหน้าที่ในการ ออกหมายเรียกหรือปฏิบัติงานเกี่ยวกับการสอบสวนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ที่ประชุมก็เห็นว่าควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้พนักงานสอบสวนผู้ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญา ประเด็นที่สองเรื่องของ ดุลพินิจของศาลในการพิจารณาคดีนะที่ประชุมเห็นว่าการพิจารณาคดีเป็นดุลพินิจของผู้พิพากษาซึ่งเป็นไปตามหลักความ เป็นอิสระของศาล และเพื่อเป็นการคุ้มครอง สิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างแท้จริง นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ จะมีการนำเสนอต่อไปว่าการดำเนินคดีเลือกตั้งนั้นควรให้เป็นระบบสองชั้นศาล กล่าวคือ ในการเริ่มคดีควรจะเริ่มคดีที่ศาลอุทธรณ์ และเมื่อศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาแล้ว ก็สามารถที่จะ ฎีกา ในปัญหาข้อกฎหมายถ้าขอขออนุญาตครับอุทธรณ์ปัญหาข้อกฎหมายไปยัง ศาลฎีกาได้ ครับนี่คือคือประเด็นที่สองเรื่องของคำพิพากษาของศาล ครับ ประเด็นที่สาม เรื่องของการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง ท่านจะเห็นว่าในคดีเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งนั้นผู้กระทำความผิดจะถูกลงโทษอยู่หลายประการด้วยกันนะ ท่านจะคุ้นเคยว่าหนึ่งอะไรครับใบ ใบเหลืองบ้างใบแดง ชดใช้ค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งใหม่ คดีอาญา นะครับยังมีคดีที่เรียกเกี่ยวกับ สิทธิประโยชน์เงินเดือนค่าตอบแทนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะการดำเนินคดีกับคดีเหล่านี้จะอยู่ในห่วงระยะเวลาที่แตกต่างกัน คนละช่วงเวลานะ ที่ประชุมเห็นว่าถ้าหากจะให้มีการ ควบคุมการเลือกตั้ง กับผู้กระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับควรจะมี กฎหมายที่ให้อำนาจในการรวมคดีเหล่านี้นะครับพิจารณาใน ใน ขั้นตอนเดียวกัน โดยวิธีการก็ ควรให้ใช้ ระบบสอง ชั้นศาลเหมือนกันนะครับโดยเริ่มคดีที่ศาลอุทธรณ์ แล้วค่อยมีการอุทธรณ์คำสั่ง หรือประเด็นในข้อกฎหมายไปยังศาลฎีกาได้ ครับมีประเด็นหลักๆอยู่สามประเด็น นะ ส่วนมีประเด็น อื่นนะครับที่ท่านกรรมการการเลือกตั้งท่านบุญส่งน้อยโสภณ ท่านมีประเด็นเสริมว่า กรณีที่ศาล รับคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งไว้พิจารณา ครับซึ่งกฎหมายจะกำหนดให้ผู้ ที่ ถูก กกตยื่นคำร้องและศาลรับคำร้องไว้นั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับกรณีนี้ในทางปฏิบัติ จะมีการให้รองนายกเทศมนตรีก็ดีรองนายกอบตหรือรองนายกอบจ ปฏิบัติหน้าที่แทนนายก ซึ่งถ้าหากเป็นเช่นกฎหมายในปัจจุบันนี้แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไข ปราบปรามการ ทุจริตการเลือกตั้งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะท่านก็มีความเห็นว่าควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้กรณีที่ศาลมีคำสั่งรับคำร้องของกกตพิจารณาแล้วให้ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปทั้งหมดโดยให้ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นผู้ที่ ปฏิบัติหน้าที่แทนจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ครับโดยสรุปก็จะมีสามประเด็นหลักแล้วก็ประเด็นที่เสนอโดยท่านบุญส่งน้อยโสภณอีกหนึ่งประเด็น ครับโดยทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะได้นำข้อสรุปข้อเสนอแนะจากการประชุม ในวันนี้นะครับก็กลับไปดำเนินการเพื่อใช้เป็น ข้อมูลในการที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไข ระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปส่วนในกรณีที่ เป็นการต้องแก้ไขกฎหมายนั้น ก็จะได้นำเสนอ ไปยังผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ เรื่องการประชุมมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะทำข่าวแจกท่านครับ ท่านมีเรื่อง
ท่านคะในส่วนของกรณีที่พยานกลับคำให้การปฏิเสธนั่นนะคะทางศาลไม่ได้ให้ความเห็นทางศาลยุติธรรมไม่ได้ให้ความเห็นในประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
เรื่องพยานกลับคำให้การใช่ไหมครับ เรื่องพยานกลับคำให้การนั้นก็มีการอภิปรายกันอยู่ครับ ท่าน ในที่ประชุมนะครับไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าศาลยุติธรรมอย่างเดียวนะครับที่ประชุมก็เห็นว่าในการให้ ให้ถ้อยคำในคดีนั้นเนี่ย ผู้ต้องหาหรือพยานนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะให้ ให้ถ้อยคำได้อย่าง อย่างเต็มที่นะ สิ่งที่ท่านเสนอก็คือท่านเสนอในกระบวนการ รับฟังพยานของกกตนั้นจึงให้เกิดการ เสนอว่า ให้มีการบันทึกเสียงบันทึกภาพไว้ นะถ้าบันทึกเสียงบันทึกภาพไว้ในในชั้นต้น พยานเหล่านี้จะถูกนำเสนอในชั้นศาล ก็จะเห็น กริยาเห็น ท่าทางในการให้การ เพราะฉะนั้นจะไปกลับคำให้การอะไรต่างๆก็จะไม่มีผล ครับ ที่เป็นข้อเสนอว่าแนะนำมาว่าสำนักงานจะต้องไป วนดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานในลักษณะนี้ครับ
ค่ะแล้วที่ประชุมได้มีการพูดถึงข้อเสนอของทางฝ่ายในเรื่องนี้ว่าหรือว่าทางคณะกรรมการคณะกรรมาธิการเลือกตั้งเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนของกกตไหมคะที่จะลดอำนาจ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงนะคะลดอำนาจกึ่งตุลาการของของกกต
อ๋อ ประเด็นนี้ไม่ได้ยกขึ้นเป็นเป็นประเด็นพิจารณาครับ ประเด็นนี้เป็นเป็นเรื่องวันนี้เป็นการประชุมในเรื่องของว่าระบบงานสืบสวนสอบสวนไม่ว่าไม่ว่าทิศทาง ของรัฐธรรมนูญจะออกมาในรูปแบบใดนะครับก็คิดว่าก็ยังต้องมีกระบวนการสืบสวนสอบสวนในคดีเลือกตั้งอยู่นั่นเองนะครับ ที่ประชุมไม่ได้ ไม่ได้ยกเรื่องนี้ขึ้นเป็นหัวข้อในการ อภิปรายครับ